ทำไมรู้สึกอึดอัดเวลาเปลี่ยนนิสัย เป็นเพราะเซลล์ประสาทที่ยิงมารวมกันเป็นสาย หรือเปล่า ฉันก็เลยมีความง่ายในวงจรนั้น เกี่ยวกับวิธีที่เซลล์ประสาทเชื่อมต่อในสมอง ว่าฉันเคยเห็นมาเร็วแค่ไหน คุณแสดงภาพว่าการเชื่อมต่อเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้อย่างไร ซึ่งน่าทึ่งมาก นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันเป็นเช่นนั้น ฉันรู้สึกไม่สบายสำหรับคนที่ฉันคิดว่า ฉันคิดว่าสิ่งที่ใหญ่กว่า คือเรายังคงยิงและเดินสายของวงจรในกระแสประสาทเหล่านั้น พวกเขากลายเป็นวงจรกระแสประสาทมากขึ้น คุณมีความคิดและจากนั้นโปรแกรมก็ทำงาน แต่มันเป็นอารมณ์ที่เป็นไปตามความคิด ถ้าคุณมีความคิดที่น่ากลัว คุณจะรู้สึกวิตกกังวลทันที ที่คุณรู้สึกวิตกกังวล สมองของคุณกำลังตรวจสอบร่างกายและพูดว่า ใช่ คุณค่อนข้างวิตกกังวล ดังนั้นคุณจึงเริ่มคิด ความคิดที่สอดคล้องกันมากขึ้น เท่ากับว่าคุณจะเป็นอย่างไร ในขณะที่ความคิดซ้ำซ้อนของวงจรนั้น ทำให้ร่างกายกลายเป็นจิตใจ ดังนั้นเมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนขั้นตอนของบุคคลในแม่น้ำแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้น และพวกเขาก็ตัดสินใจแตกต่างกันในทันที พวกเขาไม่รู้สึกแบบเดียวกันดังนั้นร่างกายจึงบอกว่าคุณได้ทำสิ่งนี้มาเป็นอย่างดีกว่า สามสิบห้า ปี แล้วคุณจะหยุดทุกข์ หยุดความรู้สึกผิด หยุดอาย และจะไม่บ่นตำหนิหรือแก้ตัว หรือ สงสารตัวเองนานๆ กลับสู่ดินแดนที่คุ้นเคย ร่างกายจึงเริ่มมีอิทธิพลต่อจิตใจแล้วบอกว่า เริ่มพรุ่งนี้ คุณเหมือนแม่มากเกินไป คุณจะไม่มีวันเปลี่ยนสิ่งนี้ใช้ไม่ได้ผลสำหรับคุณ รู้สึกไม่ถูกต้อง และดังนั้นหากคุณตอบสนองต่อความคิดนั้น เสมือนว่าจริง ความคิดเดียวกันจะนำไปสู่ทางเลือกแบบเดียวกัน ซึ่งจะนำไปสู่พฤติกรรมเดียวกัน ซึ่งจะทำให้เกิดประสบการณ์เดียวกัน ซึ่งทำให้เกิดอารมณ์แบบเดียวกัน ที่อยากจะพูดเกี่ยวกับแนวคิดที่ว่า ขอรายละเอียดมากกว่านี้หน่อย เราหมายถึงร่างกายกลายเป็นจิตหรือจิตไร้สำนึก คุณหมายถึงอะไรกันแน่ นั่นเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันร่างกายของคุณคือจิตไร้สำนึกของคุณ ในแง่หนึ่ง ถ้าคุณนั่งลงแล้วเริ่มคิดถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุดในอนาคตที่คุณกำลังคิดในใจ และคุณเริ่มรู้สึกถึงอารมณ์ของคุณ เหตุการณ์ที่ร่างกายของคุณไม่ทราบถึงความแตกต่าง ระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกของคุณ กับสิ่งที่คุณสร้างขึ้นด้วยอารมณ์หรือความคิดเพียงอย่างเดียว คนส่วนใหญ่แล้ว พวกเขากำลัง ยืนยันสถานการณ์ทางอารมณ์ของตนอยู่เสมอ ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่จะเลิกใช้อารมณ์ พวกเขาสามารถพูดได้ว่าฉันต้องการจะทำจริงๆ แต่จริงๆแล้วร่างกายแข็งแกร่งกว่าจิตใจ เพราะมันถูกกำหนดมาแบบนั้น ดังนั้นตอนนี้คนใช้กลายเป็นนาย และคนในทันใด เมื่อพวกเขาก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก พวกเขารู้สึกผิดและเป็นทุกข์มากกว่า เพราะอย่างน้อยพวกเขาสามารถคาดเดาได้ว่าอยู่ในที่ที่ไม่รู้จัก เป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวสำหรับคนส่วนใหญ่ เพราะสิ่งที่ไม่รู้จักคือ คนที่ไม่แน่นอนพูดกับฉัน ฉันไม่สามารถคาดเดาอนาคตของฉันได้ ฉันอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก และฉันมักจะพูดว่าวิธีที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคตของคุณ ไม่ได้สร้างขึ้นมาจากสิ่งที่รู้ แต่มาจากสิ่งที่ไม่รู้